โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมา วาดรูปกัน เย้ ก็คือวันเนี้ยคิดอะไรก็ไม่รู้ รู้สึกว่ามันจะใกล้วันเกิดน้องแล้ว ก็เลย อยากวาดรูปให้มัน เพราะว่าปกติไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ให้มันหรอก แล้วก็จะมาวาดรูปให้น้องกันนะคะ ในวันนี้ แล้วก็อาจจะไม่เจอหน้าเรา หน่อย เสียงก็อาจจะแหบ หน้าก็อาจจะไม่ค่อยดี เพราะว่าเราไม่สบายนะคะ โอเค เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ในวันนี้ที่เราจะใช้กันเลยนะคะ ก็ ส่วนใหญ่ที่เราจะใช้มันก็จะเป็น common ที่หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ แล้วก็เราไม่ได้ใช้อะไรที่ มันหายากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถไปซื้อตามได้ที่ร้านเครื่องเขียนได้เลย โอเค อันแรกนะคะก็จะเป็นเฟรมผ้าใบนั่นเอง เฟรมผ้าใบตัวนี้นะคะ เราใช้ขนาดจำขนาดไม่ได้อะแต่ว่ามันเป็นขนาดเล็กสุดเนี่ยที่จะเป็น square แบบนี้ โอเค อันนี้เราใช้ของ Renaissance ถัดมาสิ่งที่เราขาดไม่ได้ในเมื่อเราจะต้องวาดรูปนะคะ เราก็ต้องมีสีนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเป็นสีอะคริลิกของ Sakura เนาะ ก็จะเป็นสีที่เราต้องผสมเองนะคะ ในสีที่เป็นสีแม่เขาเรียกสีอะไร สีที่ยังไม่ถูกผสมมา เพราะฉะนั้น เราจะใช้เป็นชุดนี้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ผสมสีตามใจเราได้ โอเค ถัดมาเลยนะ ก็เราก็จะใช้เป็นจานสี ไม่เชิงเรียกจานสีสีมันคือถาดสีที่เป็นหลุมนะคะ ก็ อันนี้เราชอบมากตรงที่ตรงนี้มันสามารถใส่น้ำได้สำหรับงานที่เป็นแบบงานสีน้ำแต่จริงๆวันนี้เรามาทำเป็นสีอะคริลิกเนาะมันก็อาจจะ ก็ได้อยู่ก็ชอบ อันนี้ราคาไม่กี่บาทนะคะ ก็ยี่ห้อก็อันเนี้ย ไม่รู้อะนั่นแหละ ช่างมันถัดมาสิ่งที่เราขาดไม่ได้ในการที่จะเรามีสีแล้วเราก็ต้องมี พู่กัน ซึ่งวันนี้เราใช้พู่กันแบบหลากหลายแบบมากเราจะมาดูทีละแบบเลยนะคะ อย่างแรกอันเนี้ยไม่รู้ว่ามันเรียกพู่กันว่าแบบเนี้ยว่าไง แต่ว่ามันจะเป็นพู่กันที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็จะเป็นของ Master Art เบอร์ 10 นะคะทุกคน เย้แล้วก็ถัดมาเลยก็จะเป็นของ Renaissance นะคะ สีเขียว อันนี้เป็นเบอร์ 8 นะ ก็จะหัวก็จะประมาณนี้ โอเค ถัดมาเลย อันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ ต้องบอกว่ามันเรียกว่าพู่กันแทงนะคะ น่าจะใช่นะ เขาเรียกว่าพู่กันแทง แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะพู่กันแทงตัวเนี้ยมันสามารถใส่น้ำเข้าไปได้ ซึ่งมันเหมาะกับงานที่เป็นสีน้ำ แต่วันเนี้ยเราจะใช้เป็นสีอะคริลิก แล้วก็จะเอาน้ำออกนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้แบบไอตัวน้ำที่เป็นแทงของมันข้างในเนาะ ก็เราจะเอาน้ำออกนะคะ เพราะมันผิดวัตถุประสงค์ของเราวันนี้ไปนิดนึง เพราะว่าวันนี้เราจะใช้สีอะคริลิกเนาะ ถัดมาที่เราขาดไม่ได้เหมือนกันสำหรับการร่างภาพนะคะ ก็คือดินสอนั่นเอง จะใช้ดินสอแบบไหนก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นดินสอกดหรือว่าดินสอไม้ก็แล้วแต่ทุกคนได้เลย แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ น้ำล้างพู่กันนะคะ แล้วก็ผ้าซับหรือว่าทิชชู่ก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลย อันนี้เราลืมเตรียมนะคะ เพราะว่ารีบไปหน่อย ก็เดี๋ยวเราจะ ไปเริ่มกันเลยละกัน ก็สำหรับนี้เราต้องบอกก่อนว่าเราจะไม่มี reference ในการทำนะคะ แล้วก็จะปล่อยใจจอยเพราะฉะนั้นหลังจากเนี้ยทุกคนจะไม่ได้เจอเราพูดแล้วจะเป็นการพากย์แทน เพราะฉะนั้นก็ ไปวาดกัน เริ่มแรกนะคะ เราก็จะทำการผสมสีที่เราต้องใช้ก่อน ก็คือเราจะลงพื้นก่อนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะเราไม่ได้คิดมาก่อนว่าเราอะจะลงยังไงสีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นสีพื้นที่เราลงนะคะ ซึ่งจริงๆอะคือปล่อยใจไปตาม feel เลย ก็คืออยากทำอะไรก็ทำ แล้วก็ระบายระบายระบายสรุปไปสรุปมาก็คือ ใช้สีเหลืองกลบนิดๆหน่อยๆ ให้มันมีความแบบเป็น sunset อะไรอย่างนี้ แล้วพื้นข้างล่างก็จะอาจจะดูงงๆหน่อย อันนี้ก็จะเริ่มพุ่มไม้แล้วนะคะ แล้วก็จะใช้การ tap tap ใช้พู่กันนี่แหละ tap tap เอา เมื่อกี้คือกล้องหล่น แล้วอันนี้ก็คือจะเริ่มวาดน้องแมวแล้วนะคะ คือเราคิดไม่ออกเลยว่าเราจะทำยังไงกับรูปนี้ดี แต่มันก็ออกมาเป็นน้องแมวตัวสีเทา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตัวนี้มันมาจากไหนเหมือนกัน แต่ว่ามองมาแล้วมันก็น่ารักนะ คือตาตรงตามันอะว่ายากที่สุดแล้ว เพราะว่าสีขาวกับสีเข้มๆอะเป็นอะไรที่ไม่ถูกกันสุดๆเลย ก็มันก็ค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงนะคะ แล้วก็กว่าจะลงตาดำได้คือแบบนานมาก รอให้สีแห้ง เพราะว่าสีมันเป็นก้อนเลย อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดโครงตัดขอบให้มีความดูมิติ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ภาพนี้ของเรา ซึ่งเรายังไม่ได้ ติ๊กลายเซ็นแต่ว่า นั่นแหละ มันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็น detail นะคะ ก็จะมีต้นหญ้า มีพุ่มไม้ มีก้อนมงก้อนเมฆ แล้วก็ที่สำคัญมีน้องแมวตรงกลางนะคะ ซึ่งเรายังไม่ได้ตั้งชื่อแต่ว่าตรงกลางเป็นน้องแมวตัวสีเทานะ แล้วก็ อาจจะไปเก็บรายละเอียดหลังจากนี้อีก ถ้ามีอารมณ์ก็ ภาพนี้มันก็เสร็จสมบูรณ์แล้วละกันในระดับหนึ่ง ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ก็ทีนี้ก็บ๊ายบายค่ะ